บางครั้ง
แค่กุญแจเก่าๆดอกเดียวเหรอแม่
ของขวัญชิ้นสุดท้ายที่แม่เหลือไว้ให้
เงินเก็บแม่ไปไหนหมด
อาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ความโลภ
แม่ลำบากมาทั้งชีวิต
มักจะบังตา
จะไม่มีเงินเหลือให้เราเลยได้ไง
จนมองไม่เห็นความรักที่วางอยู่ตรงหน้า ตัวเลขศูนย์ที่เห็น
แม่
อาจหมายถึงชีวิตทั้งหมด
แม่เอาเงินไปไว้ไหนหมด
ที่แม่ยอมสละให้ลูกไปแล้ว ทุกใบปริญญาที่ลูกได้มา
ขอโอกาสอีกนิดเถอะค่ะ
แลกด้วยศักดิ์ศรี
ฉันต้องส่งเงินให้ลูกเรียน
ที่แม่ยอมทิ้งไปที่ใต้เท้าคนอื่น
ริน
ความจริงที่คนนอกเห็นแต่มักเป็นสิ่งที่คนในด้านมองข้ามไปเสมอ
เอ็งรู้ไหม ว่ารอยช้ำที่หลังแม่เอ็งมาจากไหน วันนั้นหนูยังด่าแม่เลยว่าทำกับข้าวไม่อร่อย
ข้าวที่อร่อยที่สุด คือข้าวที่คนทำไม่เคยได้มีโอกาสกินจนอิ่ม
ที่จริงแม่เก็บของดีๆไว้ให้หนูกินจนหมดใช่ไหม
เมื่อความจริงปรากฏ
เงินที่แม่พวกเธอเอาไปน่ะ
หนี้สินที่แท้จริง
เขาเอาไปจ่ายค่าเทอมที่พวกเธอเอาไปเที่ยวเล่นนั่นแหละ
ไม่ใช่เงินทองแต่เป็นชีวิตที่ค้างคา ความผิดที่ยากจะให้อภัย
นี่มันสร้อยแต่งงานของแม่นะเก่ง แกขโมยมันไปขายเพื่อซื้อรองเท้าเนี่ยนะ
คือการขโมยความหวังสุดท้ายของคนที่รักเรา ทุกย่างก้าวที่มั่นคงของลูก
ผมขอโทษแม่
มาจากรองเท้าที่พังที่สุดของแม่
ผมมันเลว ผมไม่เคยดูเลยว่าแม่ต้องเดินจนเท้าพองขนาดนี้
เสียงที่อยากได้ยินที่สุด คือเสียงที่ไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว
รินเก่ง ถ้าได้ยินเสียงนี้แม่คงไม่อยู่แล้วนะ
ในโลกความจริง
รักกันนะลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ
การเรียนรู้ความเหนื่อยของคนอื่น
ผมจะทำมันเองครับ
คือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง
งานที่แม่เคยทำเลี้ยงผมมาตลอดชีวิต
เวลาของแม่ทุ่มเทให้ลูก
นวล เขาขอฉันทำงานจนดึกทุกคืน
จนแม่ไม่มีเวลาเหลือไว้รักตัวเอง
เขาบอกว่าอยากเก็บเงินโบนัสไว้ให้ลูกสาวซื้อชุดสวยๆใส่ไปทำงาน
ในวินาทีที่ความตายมาเยือน สิ่งที่แม่ห่วงที่สุด
เขาไม่ยอมปล่อยถุงเงินเลยครับ
ไม่ใช่ลมหายใจของตัวเอง
เขาบอกว่า
มรดกชิ้นสุดท้าย
นั่นคือเงินค่าเทอมงวดสุดท้ายของลูกเขา
ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่คือชีวิตใหม่
นี่คือเหตุผลที่แม่ยอมไปทำงานเสี่ยงตายทุกคืนใช่ไหม
ที่แม่แลกมาให้ เงินอาจจะปลดหนี้ได้ แต่ความรักเท่านั้น
เพื่อให้พวกหนูมีวันนี้
ที่ปลดปล่อยความรู้สึกผิดในใจ
ผมสัญญา ผมจะเรียนให้จบ ผมจะไม่ทำให้เงินของแม่ต้องสูญเปล่า
บาดแผลในใจจะค่อยๆหายไป
แม่คะ
เมื่อเราเริ่มเข้าใจความหมายของความเสียสละ
วันนี้หนูเข้าใจแม่แล้วนะ
รอยแผลเป็นบนร่างกายแม่
หนูไม่ได้อายที่มีแม่เป็นคนกวาดถนนอีกแล้ว
คือเครื่องหมายแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
แม่ขายไตเพื่อช่วยชีวิตหนู แต่หนูกลับด่าว่าแม่น่ารังเกียจ หนูนั่นมันเลวที่สุด
เมื่อลูกยืนได้ด้วยขาตัวเอง
แม่พวกเธอมองคนไม่ผิดจริงๆนวลคงนอนตายตาหลับแล้วล่ะ
นั่นคือวันที่มรดกของแม่บรรลุผล ถึงตัวจะจากไป
แม่
แต่ความห่วงใยจะโอบกอดเราไว้
หนูใส่ชุดที่แม่เย็บให้แล้วนะ
ในทุกย่างก้าวของชีวิต
หนูสวยเหมือนที่แม่บอกไว้ไหมคะ
มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แม่ทิ้งไว้ให้
ขอบคุณนะแม่
คือการที่ลูกๆรักกัน และรู้ว่า
พวกเราจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเพื่อแม่นะ
เราถูกรักมากแค่ไหน